สวัสดีครับ พบกับ hereNAT Review นะครับผมวันนี้ฮะเจอปัญหาอีกแล้วครับผม ผมดูอ่า Disney Plus Hotstar นะครับผมแล้วก็พอดีมันขึ้น Error ตามในภาพนี้นะฮะ รหัส Error ก็เป็น พี แอล หนึ่งสองศูนย์หก นะครับผม ก็แชทไปถามใน inbox ของเพจ ก็เขาก็ไม่รู้ ผมก็เลยลองหาวิธีในเน็ตดูอ่ะแล้วพอดีเจอวิธีหนึ่งทำแล้วหาย เวลาเพื่อนๆเวลาเล่นคลิปอะไรใน Disney Plus นะครับผมแล้วมีปัญหานะครับผมผมแนะนำวิธีนี้ฮะ คลิปที่ผมเจอปัญหาก็คือตัวนี้ฮะ คลิปเรื่อง Miss Marvel ครับผม วิธีแก้นะครับ ให้คุณเปิดเข้าไปเลยฮะ ในคลิปใดก็ได้นะฮะ ซึ่งปัญหาพอมาเล่นไปสักพักหนึ่งมันจะค้าง แต่ว่ามันจะตอนตอนที่ช่วงเล่นพักหนึ่งนะฮะ ให้คุณรีบเข้าไปตรงนี้ครับผม ตรงด้านบนนี่นะครับ คุณภาพวิดีโอนะครับผม ค่า default ของมันก็จะเป็นอัตโนมัตินะฮะ ให้คุณลดลงมาที่ปานกลางก่อนครับ พอลดลงมาที่ปานกลางเสร็จแล้วคุณก็ลองเล่นดู ถ้าเกิดว่ามันหาย ให้คุณเข้าไปปรับ ให้เป็นสูงใหม่ทีหลังครับผม ทีนี้ก็จะสามารถเล่นได้แล้วครับผม อ่า วิธีนี้ผมลองเองใช้เองแล้วทำได้ครับผม ใครมีปัญหาก็ลองดูครับผม ผมว่าน่าจะแก้ได้ครับผม อ่ะ ประมาณนี้ครับผม ไงคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ